สวัสดีครับทุกคนครับในวันนี้ฮะอยู่กับโอ๊ตครับแล้วก็ Chiangmai Love Home ครับทุกคนฮะวันนี้ผมก็พาทุกท่านนะครับมารับชมบ้านสไตล์โมเดิร์นกันบ้างฮะสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้จะเป็นบ้านโมเดิร์นพร้อมสระว่ายน้ำเลยนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากครับราคาเพียงแค่เจ็ดล้านกว่าๆครับตัวบ้านเนี่ยจะอยู่ในโซนเขตอำเภอหางดงนะครับใกล้ๆกับหมู่บ้านกุลพันธ์เก้าครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับจะมีขนาดที่ดินอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวาครับพื้นที่ใช้สอยของเขาครับมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตรนะฮะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับตัวบ้านเนี่ยจะสามารถรองรับการจอดรถได้ประมาณ สอง คันครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านที่อยู่นอกโครงการนะฮะก็จะไม่ได้เสียค่าส่วนกลางแต่อย่างใดนะครับแต่บริเวณใกล้เคียงก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับที่เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นเหมือนกันนะครับที่เจ้าของเขาสร้างเอาไว้นะฮะแล้วก็ขายหมดแล้วตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงหลังนี้เป็นหลังสุดท้ายแล้วครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับเมื่อเราเดินเข้ามาเลยฮะก็จะเป็นบริเวณของส่วนหน้าบ้านนะฮะแล้วก็ส่วนของโรงจอดรถครับตัวโรงจอดรถจริงๆเนี่ยจะสามารถรองรับได้หนึ่งคันนะครับแต่ว่าตรงบริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็จะสามารถจอดรถเพิ่มเติมได้อีก หนึ่งถึงสอง คันครับ ตรงบริเวณส่วนนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านที่สามารถจอดรถได้บ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านท้ายซอยนะครับคือสุดซอยเลยทำให้เราไม่ติดเพื่อนบ้านเลยนะครับก็จะมีความ ไพรเวท ค่อนข้างสูงเลยนะฮะแล้วก็ตรงบริเวณส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของโรงจอดรถครับแล้วก็ในส่วนถัดไปครับเดี๋ยวโอ๊ตจะพาไปดูบริเวณของสระว่ายน้ำหน้าบ้านกันครับ บริเวณส่วนนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของสระว่ายน้ำนะฮะสระว่ายน้ำตรงนี้นะครับก็จะมีขนาดกว้างคูณยาวนะครับอยู่ที่สี่คูณแปดเมตรครับ และตรงบริเวณของสระว่ายน้ำนะครับก็จะมี shower นะฮะสำหรับการล้างตัวแล้วก็อาบน้ำตรงนี้ได้นะครับ ตัวบ้านและสระว่ายน้ำเนี่ยก็มีขนาดที่พอเหมาะเลยนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างดีนะฮะสำหรับใครที่ชอบบ้านประมาณนี้นะครับ ราคาจับต้องได้ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ แล้วก็ในส่วนถัดไปค่ะเดี๋ยวโอ๊ตจะพาไปดูภายในบ้านกันครับ ตรงนี้นะครับเมื่อเราเดินเข้ามาในบ้านนะฮะตรงส่วนของโรงจอดรถเนี่ยก็จะมีประตูทางเข้าอีกหนึ่งประตูนะครับบ้านเนี่ยสามารถเข้าได้สองทางนะครับเข้าทางประตูหลักตรงสระว่ายน้ำก็ได้หรือเข้าตามประตูโรงรถก็ได้ครับภายในบ้านจะมีการตกแต่ง interior เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับดีไซน์เขาจะเป็นโมเดิร์นนะครับผสมกับกลิ่นอายของไม้ฮะตัวพื้นเนี่ยเขาปูเป็นพื้นกระเบื้องลายไม้นะครับทำให้บ้านเนี่ยดูมีความเป็น earth tone หน่อยนะครับดูออก clean clean นะครับแล้วก็ใช้สีดำของแนวโมเดิร์นเนี่ยมาตัดของตัวบ้านในเรื่องของผนังแล้วก็ดีไซน์พวกโคมไฟครับ ส่วนบริเวณตรงนี้เนี่ยคือส่วน living แล้วก็ dining นะครับคือห้องโถงตรงนี้จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ครับที่รวมสองส่วนเข้าด้วยกันนะครับก็คือโซน living โซนนั่งเล่นเองก็ตามนะครับแล้วก็โซนรับประทานอาหารนะก็จะอยู่ติดกันเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับก็จะพร้อมเข้าอยู่มากเลยนะฮะเพราะว่าเขา interior พวก built-in ต่างๆเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณสามารถหิ้วกระเป๋าใบเดียวนะฮะแล้วก็เข้ามาอยู่ได้เลยครับ ติดกันโซนบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นโซนของรับประทานอาหารนะครับที่เขาจะเตรียมเอาไว้ให้ดูนะฮะว่าคุณสามารถที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหารแบบนี้ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นแบบหกที่นั่งนะครับขนาดย่อมเยานะครับก็ไม่ได้ใช่โต๊ะอาหารที่ขนาดใหญ่มากครับก็สามารถใช้งานฟังก์ชันภายในบ้านได้อย่างลงตัวครับตัวบ้านเนี่ยพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตารางเมตรนะฮะคือไม่ใช่บ้านที่มีขนาดใหญ่มากนะครับก็จะเป็นบ้านขนาดไซส์กลางๆนะครับมีสามห้องนอนแล้วก็สามห้องน้ำครับตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถเห็นวิวของสระว่ายน้ำได้ด้วยนะครับตรง living เองนะฮะก็จะสามารถเดินไปตรงบริเวณสระว่ายน้ำได้อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ โซนบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซน kitchen นะครับหรือโซนประกอบอาหารนะฮะที่เป็นอารมณ์แนวออกครัวยุโรปนะครับตรงนี้เขาก็ได้จัดเตรียมนะครับไม่ว่าจะเป็นเตาอบเตาไมโครเวฟนะฮะหรือเตาแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็ฮูดดูดควันเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับข้อเสียหนึ่งเลยที่ผมมองนะครับคือมีเฉพาะครัวตรงบริเวณนี้โซนเดียวนะครับไม่ได้มีครัวไทยแยกต่างหากออกมานะครับสำหรับใครที่ต้องการครัวเพิ่มหรือต้องการทำครัวไทยเพิ่มนะครับอาจจะต้องมาต่อเติมครัวบริเวณโซนด้านหลังบ้านเองต่างหากอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณของห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับก็คือตรงบริเวณส่วนนี้ฮะ และบริเวณส่วนนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำชั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็โซนซักล้างครับตรงนี้เนี่ยเขาทำเป็นเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็ได้ติดตั้งนะครับเครื่องซักผ้าเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาเลยนะครับตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำชั้นหนึ่งครับ สิ่งที่ผมชอบสำหรับห้องน้ำนี้คือการเลือกใช้กระเบื้องนะฮะเขาเลือกใช้กระเบื้องลายหินแบบนี้เนี่ยทำให้การตัดกันระหว่างพื้นกระเบื้องลายไม้กับลายหินเนี่ยเข้ากันได้อย่างลงตัวมากเลยนะครับ ส่วนถัดไปครับเดี๋ยวผมจะขึ้นพาไปดูบริเวณชั้นสองนะฮะที่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามห้องนอนครับ ห้องนอนแรกนะครับเดี๋ยวโอ๊ตจะพามาดูบริเวณของห้องนอน master นะครับหรือห้องนอนใหญ่กันก่อนนะฮะก็คือบริเวณห้องนอนนี้ครับ ในบริเวณของห้องนอนใหญ่ห้องนี้นะครับเขาก็ได้ตกแต่งนะครับแล้วก็ติดตั้งพวกเตียงแล้วก็ตู้เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับห้องนอนนี้เนี่ยก็จะอยู่โซนบริเวณทางด้านขวามือของตัวบ้านนะครับการตกแต่งคุมโทนภายในห้องเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับคือใช้สีดำนะฮะในการตัดนะครับให้คุมโทนเกี่ยวกับโมเดิร์นนะฮะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแนวสีไม้นะครับเป็นสีอ่อนๆหน่อยนะครับ บริเวณของห้องนอนเนี่ยก็จะสามารถเดินออกมาตรงบริเวณน่านตรง terrace ตรงระเบียงน่านห้องได้นะครับระเบียงตรงนี้เนี่ยจะเป็นระเบียงขนาดยาวเลยนะครับระเบียงเนี่ยจะเชื่อมระหว่างห้องนอนทั้งสองห้องนะครับอีกห้องนอนเล็กหนึ่งด้วยนะครับตรงนี้สามารถเดินมาได้เลยข้างๆที่เป็นไม้อยู่เนี่ยก็จะเป็นระแนงไม้ที่ป้องกันความร้อนนะครับตรงนี้สามารถเดินออกมาเพื่อมาดูวิวตรงสระว่ายน้ำของเราได้นะครับ ตัดเข้ามาภายในห้องนอนครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูบริเวณของห้องน้ำภายในห้องนอนใหญ่ห้องนี้กันครับ ภายในห้องน้ำนี้นะครับก็แบ่งโซนเปียกแห้งเอาไว้นะฮะแล้วก็มีอ่างอาบน้ำเอาไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ภายในห้องน้ำเนี่ยที่คุณเห็นอยู่แล้วนะฮะว่าดีไซน์กระเบื้องแล้วก็พื้นเนี่ยจะเหมือนกับห้องน้ำข้างล่างเลยนะครับห้องน้ำทุกๆห้องเนี่ยเขาก็จะดีไซน์ในเรื่องของสีแล้วก็โทนสีคล้ายๆกันครับ ถัดมาครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูภายในห้องนอนอีกสองห้องนอนกันนะฮะสำหรับห้องนอนนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนครับที่อยู่บริเวณสุดนะครับอีกฝั่งหนึ่งเลยนะฮะอยู่ตรงข้ามกับห้องนอน master เลยนะครับห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนที่สองครับก็จะมีขนาดใหญ่กว่าห้องนอนที่สามเล็กน้อยครับแต่ภายในห้องนอนนี้นะฮะห้องนอนที่สองแล้วก็ห้องนอนที่สามเนี่ยจะไม่ได้มีห้องน้ำภายในตัวเอาไว้ให้นะครับ ภายในบ้านหลังนี้นะครับเขาก็ตกแต่งทุกอย่างเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ built-in เตียงนะครับลงผ้าม่านนะฮะใครขี้เกียจแบบมาเลือกสีหรือเลือกตกแต่งบ้านเองนะครับชอบบ้านสำเร็จรูปที่พร้อมเข้าอยู่แบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ บริเวณถัดมานะครับบริเวณนี้จะเป็นห้องนอนที่สามนะฮะหรือห้องนอนสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะครับห้องนอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ติดตั้งเตียงขนาดสามฟุตเอาไว้ให้นะครับแล้วก็ตกแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับ ส่วนถัดไปครับก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับบนชั้นสองนี้นะฮะห้องน้ำนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่สองแล้วก็ห้องนอนที่สามนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อบ้านอยู่นะฮะสำหรับใครสนใจนะครับอยากเข้ามาเยี่ยมชมก่อนแล้วก็มีข้อมูลตรงไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อสอบถามกับเราได้นะครับสำหรับวันนี้ฮะโอ๊ตขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ